ลูกนี้เฟิ่นหงมี่ เธอใหญ่ในดงอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่มาก ห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ถึงเวลาเก็บ มีลูกไหนใหญ่อีก ยัง อันนี้ก็4ลูก โอ้ย แม่เจ้า แม่เจ้า เอาไว้หลายโพด เอาไว้หลายโพด
โน้นด้วย นี่
มีใหญ่ไหม เจ้าถ่ายแบบมีมิติให้มันทะลุนะอุ้ย แกะยังไงวะ ดูค่ะ วันนี้เราจะมาดูผลผลิตกัน อุ้ย นี่ค่ะ นึกว่าทำเล่นๆนะคะ แต่ได้ผลผลิตจริงๆ อู้ นี่เอาออกเลยค่ะ สวยงาม สวยไหมคะ ดูค่ะ อันนี้2ลูก ไม่น่าเอาไว้เลย
ไม่นั่นแหละ
ไหนๆเอาไว้
อย่าให้มันโตทุกลูกมันได้มันยังไง โอ้ นี่ก็